พี่ปูยิงคำถามเลยนะครับ รถ บี เอ็ม X1 ของบกเนี่ย ระยะ หนึ่งแสนสองหมื่น กม แน่นอนศูนย์บริการคงไม่ยุ่งเกี่ยวกับการถอดลูกแคตตาไลติก
ครับ
มาล้างเป็นกิจจลักษณะ
ครับ
และไอ้รุ่นนี้ถอดยากด้วย
ครับ
นะครับ ถอดยากเพราะว่าไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆ เพราะว่ามันต้องถอดอุปกรณ์หลายชิ้น
ครับ
กว่าจะดึงไอ้ตัวลูกเนี้ย ที่เราเรียกรวมๆว่าแคตตาไลติกเนี่ยนะครับกรองไอเสียเนี่ยนะครับ ออกมาแล้วมาล้างด้วยเครื่อง
ครับ
มันก็มีอีกวิธีหนึ่งคือใช้ตัวนี้
น้ำยา
อ่าน้ำยาอ่ะเดี๋ยวผมให้พี่ปูอธิบายหน่อยไอ้น้ำยาตัวนี้นะครับ มันจะไปช่วยล้างยังไงพี่ปู
มันอย่างนี้ฮะตัวนี้เนี่ย
ครับ
ต้องแยกประเภทก่อน มันมีทั้งดีเซลและเบนซิน
อ่า
นะ น้ำยาตัวนี้เนี่ยจะถูกใส่ในถังเชื้อเพลิง
ครับ
นะครับ ใส่ในถังเชื้อเพลิง แต่เขาก็มีข้อจำกัด
ครับ
ตรงที่ว่าน้ำมันเชื้อเพลิงคุณต้องมีน้อย
อืม
นะฮะ เพื่อเติมตัวนี้ขึ้นไป พอเติมเข้าไปในถังเชื้อเพลิงเสร็จปุ๊บ ข้อต่อไป ต้องวิ่งด้วยความเร็ว
ความเร็วนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อย ร้อยยี่สิบ
อ่า
สักยี่สิบสามสิบกิโล
อ่า
เพื่อน้ำยาตัวนี้เนี่ย จะถูกดูดขึ้นมาตามขบวนการ ถูก
กับน้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่ครับ
ขับผ่านหัวฉีดเข้าห้องเผาไหม้
ผ่านหัวจงหัวฉีดเข้าห้องเผาไหม้
อ่า
น้ำยาตัวนี้ก็จะไปสร้างความร้อน
อ่า
จากที่ว่าอุณหภูมิห้องเครื่องเนี่ย สมมติมีอยู่ที่ประมาณสักร้อยแปดสิบ สองร้อยองศาแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ ตัวนี้ก็จะไปสร้างความร้อนให้เพิ่มขึ้น
อ่า
นะ แล้วก็เผา ออกมา ก็คือการคายไอเสียออกมา
อ่า
นะ ไปส่วนต่างๆของระบบท่อ ตั้งแต่แคตตาไลติก นะ dpf ระบบที่มีพวกนี้ก็จะถูกสร้างด้วยความร้อนเผา
อืม ครับ
ออกไปและพ่นทิ้งออกไป
พูดง่ายๆมันก็จะพ่นมาตรงท่อไอไอไอของของไอเสีย
ไอเสีย ครับ
ไอเสียแล้วออกมาก็มาเจอไอตัวกรองตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าทั่วไป รถแสนโลเนี่ย ถ้าพูดง่ายๆก็ควรจะถอด
ครับ
ออกมาล้าง
ครับ
นะครับ จะดีที่สุด ถ้าถอดออกมาล้างนั่นคือคือจะๆเลย
แต่คราวนี้เนี่ยการล้างเนี่ยมันก็มีขั้นตอนของการล้าง มันไม่ใช่ว่าเอาน้ำฉีดล้างอย่างนั้นมันไม่ได้
อืม อ่า ครับอ่า
มันก็ต้องมีน้ำยาเข้าไปเพื่อเพื่อเหมือนสลายคราบอ่ะ
ครับอืม ครับ
ครับ เหมือนสลายคราบ เพราะมันเป็นกองอนุภาคขนาดเล็ก
อ่า อ่าอ่า
นะที่ว่ากองฝุ่นกองมลพิษได้ละเอียดตามยูโรมาตรฐานของแต่ละ ค่ายรถยนต์ที่ถูกกำหนด
ครับผมอ่ะพี่ปูถ้าผมพูดพูดว่า ไอการถอดตัวลูกแคตตาไลติกเนี่ยผมขอเรียกรวมๆนะ บางคนก็เรียก dpf นะครับ
ครับ
มันคนก็เรียกอ่าแคตตาไลติก
ครับ
มันจริงจริงๆก็คือลูกลูกเดียวกัน แต่ว่ามันมันแบ่งเป็นคนละส่วน
คือจริงๆมันอย่างนี้ฮะ อ่ะไปแบ่งเป็นคนละส่วนถูกต้องครับ
ครับผมแต่คนไทยเราก็เรียกง่ายๆแคท
แคท
นะ
ครับ
ถ้าผมจะบอกว่ากระบวนการวิธีการถอดลงมาเลย แล้วไปผ่านเครื่องล้างใส่น้ำยาล้าง
ครับ
ชะล้างแล้วก็เป่าให้แห้ง อันนั้นคือถูกต้องที่สุด
ใช่ครับ
แต่
ปัด แต่การ
กระบวนการก็ยุ่งยาก
ยุ่งยากใช่จะหาที่ถอดที่ไหน
อืมอืม
คือเท่าที่รู้ตอนนี้ก็มีที่ไฮบริด
อ่าอ่า
คาร์เซ็นเตอร์
อ่าอ่า
นะฮะที่ว่าเขามีเครื่องล้างแคท
ครับผมครับ
ครับ
คราวนี้บางคนถอดอย่าง X1 ของผมเนี่ยประสบปัญหาแล้วนะครับนะครับไฮบริดก็บอกโอ้ถ้าจะถอดตัวนี้ของ X1 นี้ไม่ง่ายเว้ย <laughs> นะครับลื้อนู่นลื้อนี่อยู่นะครับงานล้างเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกไองานถอดนี่ ยุ่งยาก
ใช่ครับ
นะผมก็เลยมองว่าไม่รู้ผมพูดถูกหรือเปล่า ยาเบา
อ่า
ยาเบาก็คือเราเล่นได้ตอนนี้น้ำมันดีเซลผมนี่เหลือประมาณขีดหนึ่ง
ครับ ครับ
พี่ปูเคยบอกว่าเต็มถังอย่าไปเล่นถ้าน้ำมันน้ำมันดีเซลเต็มถังอย่าไปเล่นให้เหลือประมาณขีดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งอัด
ครับ
นะครับประมาณทั้งยี่สิบสามสิบโล
ยี่สิบสามสิบโล
อ๋อถ้าอย่างนั้นคนที่ขับรถทางไกลกำลังจะไปกรุงเทพนะครับเขาเอาไอ้ตัวนี้มา มาใส่นะครับมาใส่เสร็จแล้วก็วิ่งวิ่งอัดไปกรุงเทพขอให้เหลือขีดหนึ่งแล้วค่อยไปเติมปั๊มหน้า
ครับ ครับ
ก็ก็โอเคเลย
จากเชียงใหม่เนี่ยนะก็วิ่งซัดไปเลยลำปงลำปางไปเติมอีกทีก็ทางออกลำปางนู่นนะฮะ
ลำพูน อ่าลำปาง อืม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 ก็โอเคครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เรียกว่ายาเบาเราต้องทำอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่พี่บัว
ครับ เอ่อจริงๆ ทุกๆหนึ่งแสนกิโล
หนึ่งโอ้โหไม่นานไปเหรอพี่
มัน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 ขึ้นอยู่อย่างเงี้ยคือคืออย่างบางคนเนี่ยใช้รถเนี่ยเขาเหยียบด้วยอัตราการที่ว่า
แสนโลเลยเหรอ
ตามรอบของเครื่องยนต์ในที่นี้ตามรอบของเครื่องยนต์เนี่ยคือความสม่ำเสมอในการขับ ความสม่ำเสมอในการขับคือกูวิ่งอยู่แล้วปกติก็เกียร์เกียร์หนึ่งเปลี่ยนเกียร์สองเปลี่ยนความเร็วเนี่ยอยู่ที่ร้อยร้อยยี่สิบอยู่แล้วถึงร้อยสี่สิบ
ไม่
เร็วบ้างช้าบ้างแต่ถ้าในเมืองไม่แนะนำ
คนในไม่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 ไอคนที่เขาบอกว่าแคทจริงๆมันเผาผลาญด้วยตัวเองจริงไหม
มัน
สมมุติว่าเขาขับต่างจังหวัดอยู่ตลอดเนี่ย
ก็ดีเลยฮะอย่างนั้น
อ่ะอย่างนั้นไม่ต้องมีน้ำยานี้ก็ได้
ถามว่าก็ควรจะเติม
อ่ะก็ควรจะเติมอ่ะแสนโล
ครับก็ควรจะเติม
อย่างนี้ถ้าคนคนขับรถในกรุงเทพ หรือคน
อย่างนี้เสียเปรียบ
คนที่อยู่ในเมือง
<laughs> ครับ
ขับไม่มีร้อยยี่สิบส่วนใหญ่ก็
ไม่มีครับไม่ได้
รถติด
ใช่ครับ
ห้าสิบหกสิบต่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอาจจะมีอัดได้ร้อยหนึ่งบางช่วงแค่นั้น
ฮะ ครับ
อ่ะอย่างนี้ แคท ตันไหม
มันถามว่ามีโอกาสตันไหม มันก็มีโอกาส
ครับ
ครับแต่ว่าถามว่าการเผาไหม้การที่ว่าไหลลื่นโล่งกว่าเนี่ยสู้รถที่วิ่งทางยาวไม่ได้
อ๋อเหมือนรีโวบกเคยเอา
ครับ
ล้างท่อร่วมไอดีตอนนั้นเคยเปิดเปิดท่อร่วมไอดีมา
ครับ
หนึ่งแสนโล
ครับ
รีโวโอ้โห บางมากหมายถึงว่าเขม่าแปะข้างๆฝาผนังบางมากนิดเดียวเพราะว่าเป็นรถวิ่งวิ่งทางไกล
ครับ วิ่งทางไกล
แสดงว่ารถวิ่งทางไกลอัดอัดนี่
ดีกว่า
ดีกว่า
<laughs> ครับ
นะครับไม่ค่อยเหมือนรถในกรุงเทพ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนรถในเมืองที่ถ้าอย่างนั้นท่อร่วมไอดีจะตัน
ครับ ครับ
นะครับอ๋อก็เท่ากับว่า โอกาสที่รถที่วิ่งทางไกลแล้วก็วิ่งต่างจังหวัดกรุงเชียงใหม่กรุงเทพหรือที่ไหนก็ตามเนี่ย โอกาสที่แคทจะตันโดยที่ ดีกว่ารถรถที่อยู่ในกรุงเทพหรือรถในเมือง
ครับ
อ่ะถ้างี้อันนี้ประวัติคันนี้ รถในเมืองครับที่ซื้อมาเนี่ย <laughs> รถในกทม
ครับ
รถในกทมก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลละ
ครับ
นะครับถ้าเป็น ศูนย์จริงๆเขาก็จะบอกว่า เปลี่ยนแคท
เปลี่ยนแคท
น่าถูกต้องไหมครับเปลี่ยนแคทยกแคทเลยลูกหนึ่งก็ต้องหลายหมื่น
ครับ ครับ หลายหมื่น
นะครับยิ่งรถยุโรปก็ถ้ารถญี่ปุ่นรู้สึกจะหมื่นหมื่นกว่า
มันมันแล้วแต่บางรุ่นนะอย่าง
อ่า
ที่ลูกค้าแจ้งมาบางคนก็บอกโอ้โหมันจะเปลี่ยนทั้งเส้นเลยเพราะบางบางบางรุ่นเนี่ย ไม่สามารถถอดเฉพาะตรงแคทได้
อ่า
ก็ต้องเปลี่ยนทั้งเส้น
อืม
นะก็เส้นหนึ่งก็สามสี่หมื่น
อ่า
ครับ
อ่าอ่าเพราะยุโรปส่วนใหญ่ก็เน้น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 เปลี่ยน
ครับ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ ไม่เน้นเปลี่ยนครับเน้นบำรุงครับพี่โบอ่าเน้นบำรุงนะครับถ้าแคทตันเกิดอะไรขึ้นมาวิ่งอืดกินน้ำมัน
เน้นบำรุง เอ่อ อืดกินน้ำมันนะแล้วความร้อนมันจะขึ้น
อืม ครับ
ครับ แล้วท่อบริเวณแคทเนี่ยจะแดงเลยอันนั้นขีดตัน
อ่ะ ครับ
ครับมันระบายไม่ออก
โอ้ย ครับผม
ครับ
ผมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยผมต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับแล้วจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับตัวเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ผมเจ๊งไหม
เท่าที่ใส่มาไม่ไม่มีเอฟเฟกต์กับอะไรนะเพราะว่ามันมันถูกผลิตขึ้นมาเพื่อ
อ่า
ตัวนี้
อืม
ครับ
บางคนก็บอกมันไม่จำเป็นหรอกแล้ว Liqui Moly เขาผลิตขึ้นมาทำไมพี่โบฮะ ฮะฮะบางคนบอกไม่จำเป็นมันล้างด้วยตัวเองได้แล้วแล้วผมก็ยังงงๆเลยนะถ้าบอกไม่จำเป็นแล้วไอ้สารพวกนี้ทำขึ้นมาทำไมผมผมคิดในใจว่ามันก็ต้องมีการวิจัยเนาะ
<laughs> ก็ ใช่ครับมีอาร์
นะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาใส่อะไรกระป๋องขายได้ง่ายๆนะมันก็ต้องมีการวิจัยอยู่นะผมเชื่อว่าอย่างนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนครับ
แอนด์ ดี อยู่แล้ว ใช่ครับ ครับ
ผมก็มีความเชื่อนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยต้องมี การวิจัยนะครับการคิดค้นอะไรต่างๆมานะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็เอามาใส่กระป๋องขายกันนะครับมันต้องมีหลักมีการนะครับคน คนจะเชื่อก็ก็ลองดูนะครับว่ามันสมเหตุสมผลไหมที่อธิบายไปนะครับใครไม่เชื่อผมก็ไม่ว่ากันนะครับบางคนก็บอกไม่จำเป็นนะครับมันก็แล้วแต่ไงครับ ถ้ารถยุโรปเนี่ยเขาส่วนใหญ่รถทั่วๆไปเนี่ยเขาแนะนำเลยนะครับก็คือ ถ้าเป็นของศูนย์เนี่ยเปลี่ยนแคทลูกใหม่ไหมคะอ่า ราคาเท่านี้ค่ะอ่าเขาไม่มาล้างอะไรอย่างนี้หรอกครับแล้วผมก็เชื่อว่า ใส่อ๋อ แล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็ ไม่มาสนใจแม้แต่อยู่ใน bsi อะไรต่างๆนี่หรอกครับว่าเขาจะ ล้างให้เราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าท่านเล่นระยะยาวรถยนต์นะครับห้าปีถ้าท่านไม่ขาย ก็ต้องเริ่มดูแลกันนะครับอะไรก็ตามที่แสนโลขึ้นไปเนี่ยครับท่านต้องเริ่มดูแล นะครับท่านต้องเริ่มดูแล มันมีระยะทุกๆอย่างนะครับพอดีวันนี้เดี๋ยว มีคิวจะไปแช่น้ำพุร้อนนะน้ำมันก็เหลือขีดหนึ่งก็เลยมาใส่สารตัวนี้เข้าไป นะฮะ